มาพูดถึงการแข่งขันไทยแลนด์ลีกในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีแข่งรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะทุกคน ทีมหญิงวันนี้ที่จะแข่งนะคะ แข่งตอนเย็นนะ 18 นาฬิกานะคะ หรือว่า 6 โมงเย็น คู่ที่จะแข่งคือ Diamond Food Fire Chef เจอกับขอนแก่นสตาร์ค่ะ ก็คือตอนนี้จะไขว้กันนะคะ อันดับ 1 เจอกับอันดับ 4 และอันดับ 2 เจอกับอันดับ 3 นะ Diamond Food นะเวลานี้อยู่อันดับ 1 ของตารางถือว่าเป็นจ่าฝูงเลยนะคะ แข็งแกร่งมากๆ เจอกับอันดับ 4 มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะคะ อันดับ 2 ตอนนี้ก็เป็นนครราชสีมาคิวมิน CVC อันดับ 3 ก็จะเป็นซูพรีมทิพยาชลบุรีอีเด็กค่ะ เข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายต้องบอกว่ามันเดินทางมาถึงตอนนี้แล้วนะคะสำหรับการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2567 ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันไทยแลนด์ลีกที่ดำเนินการไปอย่างสมบูรณ์แบบอย่างสมบูรณ์ในที่นี้คือได้ไปสู่จังหวัดได้ไปสู่สนามใหม่ๆด้วยนะคะ สนามที่นครปฐมสนามอาคารนิมิบุตรรวมไปถึงเดอะมอลล์บางกะปิ ก็คือไทยแลนด์ลีกต่อจากนี้จะเป็นการแข่งขันแบบนี้นะคะ คือไล่ไปตามจังหวัดอื่นๆด้วยเพื่อให้มีส่วนร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยในตัวเลยนะคะไดมอนด์ฟู้ดวันนี้จะแข่งอันดับ 1 ของตารางแข่งอันดับ 4 นะอันดับ 1 ไดมอนด์ฟู้ดแข่งไป 12 แมตช์ไม่แพ้เลย ชนะรวด ชนะรวด ถือว่า เป็นทีมที่แบบสุดยอด คือแข่ง 12 ชนะ 12 แพ้โสพูดและยังขนลุกเลยนะคะ อันดับที่ 2 นครราชสีมาคิวมินซีวีซีแข่ง 12 ชนะ 10 แพ้ไป 2 นะคะ อันดับที่ 3 ซูพรีมทิพยาชลบุรีอีเทคแข่งไป 12 ชนะ 8 แพ้ 4 อันดับที่ 4 ขอนแก่นสตาร์นะคะ แข่งไป 12 ชนะ 6 แพ้ 6 ค่ะ อันดับที่ 5 ก็จะเป็นนครนนท์นะคะ แข่งไป 12 ชนะ 4 แพ้ไป 8 นะคะ อันดับสุดท้ายก็คือแก่นนครนะคะ ก็คือแข่งไป 12 ชนะ 2 แพ้ 10 นะคะ โอ้โห ไดมอนด์ฟู้ดนครราชสีมา ซูพรีม และขอนแก่น เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนะคะ วันนี้จะเป็นวันแรกในการแข่งขันรอบไฟนอล 4 ทีมสุดท้าย ประเดิมด้วยไดมอนด์ฟู้ดอันดับที่ 1 จ่าฝูงแข่งกับขอนแก่นอันดับที่ 4 ไดมอนด์ฟู้ดไม่แพ้ใครเลยนะ เป็นระบบทีมที่แอดยังมองว่าไดมอนด์ฟู้ดเป็นทีมที่แข็งจริงๆ ระบบทีมของไดมอนด์ฟู้ดนิ่งจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่า หลายๆคนอาจจะมองว่าแต่ละทีมมีผู้เล่นที่แบบแข็งแกร่งนะอย่างนครราชสีมาก็ได้พี่อรอุมา สิทธิรักษ์มาคู่กับออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรอีกที่ถูกคว้าตัวไปจากไดมอนด์ฟู้ดอะแต่ไดมอนด์ฟู้ดอะเป็น เป็นเขาเรียกว่าไงพูดไม่ถูก คือแข็งอะ่ะเขาเรียกว่านักกีฬาไดมอนด์ฟู้ดกร้านประสบการณ์บางทีนะทุกคนตัวตบอะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ระบบทีมของไดมอนด์ฟู้ดอะ ส่งไปให้ตัวตบอะทำให้แบบปึก ก็คือตัวตบไดมอนด์ฟู้ดใครๆก็รู้นะคะ อย่างแบบอะกติกาแก้วพินคืออันนี้ก็คือเห็นตัวเล็กแบบนี้นะ แต่กระโดดสูงปี๊ดตบนี่อัดนี่คือโอ้โหน่าจะมึนเลยล่ะค่ะ และยิ่งระบบทีมของไดมอนด์ฟู้ดอะดี พอดีปุ๊บมันส่งไปให้อ่ะเช่นกติกาแก้วพิน ระบบทีมมันก็เลยทำให้ ส่งเสริม ตัวบุกเกมรุกของ Diamond Food ยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปใหญ่ และผู้เล่นของ Diamond Food ก็เห็นหน้าค่าตากันมาตลอดมือเซตก็ณัฐนิธาใจแสนนะคะ อย่างลิเบโรก็ได้จิดาภากับนริศลา ก็คือคนเดิมๆแก้วกัลยาก็มา และยิ่งรอบนี้คว้าตัวสาวญี่ปุ่นมาอีก มันก็ยิ่งทำให้ระบบทีมของ Diamond Food อ่ะก็คือแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเลย แต่ถ้าถามว่าทีมอื่นๆก็แข็งแกร่งนะ คืออย่างนครราชสีมาคิวมิซีอันดับ 2 ก็ตีว่ามีสิทธิ์ที่ไม่แน่นะคะ4ทีมสุดท้ายนี้ไม่รู้ การแข่งขันจะเป็นยังไงคาดเดายากไปเลยนะคะ แต่ละคนก็ตัวเก่าๆกันทั้งนั้นทุกทีมนั่นแหละค่ะ แต่แอดก็ยังมองว่า Diamond Food ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสอยู่นะคะ ในการแบบ สามารถคว้าแชมป์ได้ หรือจะใครยังไง หรือจะเป็นนครราชสีมาเหมือนเดิม หรือจะเป็นซูพรีม ปีนี้ก็ถือว่าอะไรใหม่ๆของซูพรีมได้เกิดขึ้นเยอะก็ไม่แน่แก่นก็อ่ะเกมรับเหนียวยกให้นะคะ
ขอน
โอ้โหวันนี้ห้ามพลาดนะคะ วันนี้พฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์ วันนี้เลยเนี่ย 18 นาฬิกานะคะ หรือว่า 6 โมงเย็น จ่าฝูงอันดับ 1 จะแข่งกับขอนแก่นอันดับ 4 นะคะ รอลุ้นวันนี้สนุกแน่นอนแข่งที่อาคารนิมิบุตรนะคะทุกคน ถ่ายทอดสดผ่านทาง True ID นะคะ ดูฟรีทุกช่องทางนะ เดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ไว้ในช่องทาง Facebook ของแอดนะคะ เพลินวอลเลย์บอลภาษาอังกฤษนะ PLERN ลงท้ายด้วยวอลเลย์บอลนะคะทุกคนจะได้ดูได้ง่ายนะคะ ใครใช้กล่อง True ที่โทรทัศน์ที่บ้านอยู่แล้วก็กดผ่านดูทีวีจอใหญ่ไปเลยค่ะทุกคน หรือถ้าใครยังไม่มีแอปพลิเคชันก็โหลดแอปพลิเคชันนะคะ True ID โหลดฟรีดูฟรีทุกเครือข่ายค่ะ วันนี้ทุกคนคิดว่า Diamond Food กับขอนแก่นสตาร์ใครจะชนะก็อาจจะเกมสูสีก็ได้นะคะ แต่แอดก็ยังมองว่าไดมอนด์ฟูดก็ระบบทีมเหนียวจริงๆวันนี้รอดูไทยแลนด์ลีกกันนะคะ6โมงเย็นคู่จ่าฝูงประเดิมกับ ขอนแก่นสตาร์วีซีในรอบไฟนอล 4 ทีมสุดท้ายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยนะคะในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกเข้าสู่รอบโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ 4 ทีม ใครจะชนะวันนี้รอดูกัน6โมงเย็นค่ะ